ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาชงชาเขียวเย็น สำหรับวัตถุดิบที่ต้องใช้ก็จะมีน้ำร้อน 150 มิลลิลิตร ผงชาเขียวตรามือ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบหวานน้อย ก็ลดปริมาณน้ำตาลทรายลงมาก็ได้นะครับ เมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วก็ไปชงกันเลย เริ่มต้นเราก็เตรียมน้ำร้อน 150 มิลลิลิตร จากนั้นก็ตักผงชาเขียว 1 ช้อนโต๊ะพูนๆครับ แล้วก็วันนี้เราจะใช้เครื่องตีฟองนมในการคนน้ำชาของเราครับ พอคนจนได้ที่แล้ว ก็มากรองกากใบชาออกครับ บีบบีบเอาน้ำชาออกมา เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป 3 ช้อนโต๊ะ ไม่ต้องตักให้พูนช้อนนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว สีของชาเขียวเข้มข้น ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วสำหรับชาเขียวเย็น สุดท้ายนี้ก็ขอให้มีความสุขกับเมนูอร่อยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ